สวัสดีครับช่องทักทายดาวครับ คลิปนี้เราจะมาทักทายดวงดาวของลัคนาราศีมีนนะฮะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปนี้เราจะเสนอเกี่ยวกับอาทิตย์ พุธศุกร์และอังคาร นะครับ ทีนี้ฉันไปติดต่อสื่อสารเนี่ย ในส่วนดี เดี๋ยวจะทายส่วนร้ายด้วยนะ ก็ต้องดูอังคารด้วย นะครับอังคารมาอยู่ร่วมพฤหัสแล้วพระอังคารมาแล้วฮะพระอังคารมาแล้วฮะนะฉันติดต่อกับใครดีติดต่อกับเพื่อนติดต่อกับญาติหรือสื่อสารประชาสัมพันธ์เฉยๆก็ได้ไม่ได้ติดต่อทั้งเพื่อนไม่ได้ติดต่อทั้งญาติฉันติดต่อเองฉันก็ทำเอง นะ อังคารเนี่ยคือเจ้าเรือนการเงินของลัคนาราศีมีนก็อยู่ นะชัดเจนเลยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนอย่างหนึ่งว่า เหตุติดต่อทางการเงินเกิดขึ้นแล้ว ในเดือนกรกฎาคมลัคนาราศีมีนน่าจะมีการติดต่อประสานงานทางการเงินเกิดขึ้นแล้วบางคนก็อาจจะมีคำว่าญาติหรือเพื่อนมาร่วมนะบางคนไม่ร่วมก็ได้แต่เงินเงินทองทองมาแล้วนี่ นะเงินเงินทองทองมาแล้วนี่ไอ้ลาภผลนี่ก็มาทางนี้แล้วนี่ถูกสู่ตนแล้วนี่เงินทองก็มาแล้ว ไป ต้องขยายความเพิ่ม ยังไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจ ดูดวงดาวดวงเดียวเข้าใจยากครับเชื่อผมเถอะงั้นเขาจะมีต้อง9ดวง10ดวงให้เราทำไมนะฮะทุกดวงสัมพันธ์กันหมดละครับนะเนี่ยอย่างเช่นอังคารเนี่ย ขยายผลอีกนิดได้ไหมอังคารได้สิอังคารนอกจากมาจากราศีเมษพบการเงินแล้วนะเข้าใจแล้วล่ะลาภผลที่ฉันจะต้องติดต่อเรื่องลาภผลที่ฉันจะต้องติดต่อเรื่องการเงินเนี่ย อังคารเนี่ยมาจากพิจิกด้วยครับ นะครับ พิจิกเนี่ยคือ เจ้าเรือนสุภะครับ สุภะแปลว่าความสำเร็จก็ได้ครับสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ครับ เอ๊ะยังไม่เข้าใจอยู่ดียังไม่เข้าใจอยู่ดีใช่ไหม รู้แล้วล่ะฉันรู้แล้วล่ะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยฉันน่าจะมีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินนะฮะจะเป็นทรัพย์สินจะเป็นเงินทองจะเป็นผลประโยชน์ในเดือนนี้ฉันน่าจะมีการติดต่อแล้วแหละนะฉันน่าจะมีการติดต่อแล้วแหละนะฮะอาจจะมีทางไกลเข้ามาร่วม แม่ก็ยัง ไม่เข้าใจอยู่ดี อ่ะไหนมาถามพระพุธอาทิตย์พระศุกร์สิเข้าใจอธิบายได้เข้าใจมากขึ้นหรือเปล่า เอาใครก่อน เอาอาทิตย์ก่อน อาทิตย์เรือนเดียวไงอันนี้สองเรือน อาทิตย์ก่อน อาทิตย์มาจากราศีสิงห์นะฮะ สิงห์เป็นใครอ่ะนะสิงห์เป็นใครไม่รู้เหมือนกันเห็นนับก่อน1 2 3 4 5 6อุ้ย อาริ นะฮะและ ที่ราศีสิงห์เนี่ยสำหรับลัคนาราศีมีนเนี่ยสิงห์คืออริครับอริตกอะไรฮะ อริตกพันธุ นะมาอยู่พันธุมิถุนนี่พันธุ1 2 3 4นะฮะเท่ากับว่า ในเดือน กรกฎาคมนะ อริคือปัญหาอุปสรรคครับจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินก็ได้นะครับนะฮะ พันธุแปลว่าถ้าทรัพย์สินนะพันธุเนี่ยทรัพย์สินคือบ้านที่ดินยานยนต์ ถ้าเป็นบุคคลล่ะพ่อแม่ครับญาติผู้ใหญ่ครับนะพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวฉัน อริเอ๊ะ ครอบครัวฉันมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วล่ะนะ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ฉันมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วล่ะนี่ไง เนี่ยเริ่มแล้วฉันก็เลยต้องไปติดต่อประสานงาน มีเงินเงินทองทองมาเกี่ยวข้อง จะแก้ไขให้ใช่ไหมจะแก้ไขให้ใช่ไหมอย่างนี้ก็ได้ครับนะเพราะอะไรฮะ เพราะว่า พันธุมีอริเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของบ้าน ที่ดินยานยนต์นะบ้านที่ดินยานยนต์เกิดปัญหาอะไรบางอย่างฉันก็เลยต้องมีการติดต่อสื่อสารเพื่อเตรียมเงินเตรียมทองอย่างนี้ก็ได้ครับ นะโดยเฉพาะดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนพฤษภเนี่ยเขาก็มาพันธุเนี่ย ฉันไปติดต่อประสานงานมีเงินเงินทองทองด้วยและการติดต่อประสานงานฉัน ติดต่ออะไรก็ติดต่อพันธุนี่แหละเพราะคุณไปอยู่บ้าน พุธอยู่บ้านศุกร์ศุกร์ก็มาอยู่เนี่ย ที่พันธุเนี่ยแสดงว่าในเดือนกรกฎาคมมีโอกาสที่คุณจะต้องติดต่อสื่อสารนะฮะ เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินยานยนต์หรือ ติดต่อสื่อสารนะฮะอาจจะแก้ปัญหาเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์หรือแก้ปัญหาให้กับครอบครัวหรือแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่หรือแก้ปัญหาให้กับญาติผู้ใหญ่ ซึ่งอริยังแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้อาจจะมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาให้คุณต้องกระทำการอะไรอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะดาวศุกร์ล่ะเป็นใครดาวศุกร์เอ้ยไม่ใช่ดาวศุกร์เนี่ย ผมเนี่ยพูดหลายคลิปแล้วศุกร์กับพุธนี่ผมมันเป็นอะไรวะเป็นนานแสนนานนะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว นะจะศุกร์เป็นพุธพุธเป็นศุกร์อยู่เนี่ย <laughs> นะดาวศุกร์เนี่ย อีกเรือนหนึ่งก็คือมาจากราศีตุล นะฮะ มรณะครับ มรณะครับนะที่ราศีตุลคือภพมรณะมรณะมาพันธุ เติมฟืนเข้าไปอีกสิเติมฟืนเข้าไปสิ เติมอะไรดีนะฮะ พันธุเนี่ยมีอริมาเมื่อกี้ก็ทายว่ามีแอบเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะอ้าวมรณะมาด้วยสิมีมรณะเข้ามา ร่วมอีก พอมรณะเข้ามาอย่างนี้ยังไงอ่ะมรณะมรณะมันแปลว่าจากไปก็ได้ครับ ฮะไม่ค่อยอยากทายนะพันธุจากไป นะ หรืออาจจะเรียกว่าถ้าพันธุ บ้านที่ดินยานยนต์เกิดความเสียหายก็ได้ฮะมรณะคือความเสียหายก็ได้มาอยู่พันธุเนี่ย ครอบครัวฉัน พ่อแม่ฉัน ญาติผู้ใหญ่ฉันมีความเสียหายอะไรบางอย่าง บ้านที่ดินยานยนต์เกิดความเสียหายอะไรบางอย่าง ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะก็ถ่ายได้ครับนะฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ครับนะฮะ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ ตรงนี้มีการติดต่อแล้วนะ คือในเดือนนี้ คือพระรหัสเนี่ยคุณติดต่อเนี่ยคือมีเหตุให้คุณติดต่อทั้งปีอ่ะแต่จะติดต่อเรื่องอะไรในแต่ละเดือนไม่เหมือนกันเช่นเดือนนี้มีการติดต่ออาจจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นเรื่องของญาติป่วยผู้ใหญ่ป่วยนะครับคนในครอบครัวป่วยหรือบ้านที่ดินยานยนต์ที่มีอยู่เกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้วฉันต้องแก้ไข นะครับในส่วนดีเนี่ยมีมรณะมาอยู่พันธุเนี่ย มันตีว่าได้รับมรดกจากครอบครัวก็ได้ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มรดกตกทอดแก่ฉันตรงนี้คือจุดทายดีครับ คุณก็เลยต้องติดต่ออะไรเกี่ยวกับเงินเนี่ยติดต่อหาเงินไปแก้ไขหรือติดต่อเนี่ยเอาเงินไปจัดเก็บอะ ได้มรดกนี่ติดต่อแล้วเว้ย ได้องค์ได้โอนเนี่ยติดต่อเนี่ยนะติดต่อกับลาภผลแล้วเนี่ย ลาภผลก็มาอยู่อย่างเงี้ยการเงินก็อยู่อย่างเงี้ย นะฮะในเดือนนี้ มีเกณฑ์ถ้าเกณฑ์ดีอาจจะได้มรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่เอาไปจัดเก็บปะของเธอเอาไปเลยเอาไปเก็บไว้ลูก หรือติดต่อไม่ดีติดต่อหาเงินหาทองมาแก้ไขปัญหาอาจจะเป็นบ้านที่ดินยานยนต์เกิดความเสียหายหาเงินมาแก้ไขหรือญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยหาเงินมารักษาตรงนี้ถ่ายได้ครับอ่ะมาดูดาวพุธเนี่ย พันธุเนี่ย นี่พันธุนะฮะพันธุมาสู่ปุตตะครับ นะฮะ พันธุเหมือนกับมีการติดต่อสื่อสารอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์นะในส่วนดีอีกเรื่องหนึ่ง พันธุมาปุตตะปุตตะแปลว่าความยินดีก็ได้ครับ ปุตตะแปลว่าความยินดีก็ได้ครับเฮ้ยฉันมีความยินดีเหรออ๋อยินดีอะไรล่ะก็คงจะยินดีเกี่ยวกับพันธุนี่แหละครับ ยินดีเกี่ยวกับ ครอบครัวอาจจะได้บุตรบริวารเข้ามาในครอบครัวได้ลูกได้หลานเข้ามาในครอบครัวได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาในครอบครัว บางคนก็อาจจะได้บ้านใหม่ที่ดินยานยนต์ใหม่ก็ได้ นะฮะหรือบางคนอาจจะไม่ได้บ้านใหม่หรอกแต่งบ้านสมัยเลยโอ้โหอย่างก็ได้บ้านใหม่เชียวนะฮะเอารถไปโมดิฟายสมัยเชียวอย่างก็ได้รถใหม่เชียวอย่างนี้ก็ถ่ายได้ อย่างนี้ก็ถ่ายได้ เกิดความยินดีขึ้นแสดงว่า ถ้าดูแบบว่าไม่เอา อะไรมา ตัดสินเลยนะเอาแค่ดาวจรอย่างเดียวเนี่ย เอาแค่ดาวจร จรอย่างเดียวไม่คุยอะไรทั้งสิ้นผมว่าเป็นเกณฑ์ดีครับ นะผมว่าเป็นเกณฑ์ดีครับเหมือนกับมีเหตุได้ อย่างที่บอกอะได้บ้านได้ที่ได้รถ นะได้แต่งบ้าน แต่งรถได้ถูกอกถูกใจนะฮะหรืออาจจะได้ทรัพย์สมบัติจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้เนี่ย ถ้าดูจากดาวจรเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ดี <coughs> นะครับ แต่เอ๊ะมีนเป็นล้านคนมันคงจะดีเหมือนกันละก็มั้งคงเป็นไปไม่ได้สิ ถูกป่ะถูกป่ะเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องมีร้ายก็เลย เอาทักษะมาจับเห็นไหมพอจับทักษะเนี่ยผมถึงได้ทายร้ายทีหนึ่ง ผมก็ทายดีทีหนึ่ง เดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีนะฮะก็ทักษะจับอาจจะอย่างที่บอกฮะร้ายอาจจะต้องติดต่อหาเงินหาทองมาแก้ไขเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องคนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยอาจถ้าดีอาจจะได้รางวัลจากบ้านที่ดินยานยนต์นะฮะได้บ้านเลยได้ที่ดินเลยได้ยานยนต์เลยอาจจะได้มรดกตกทอดเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นเงินเป็นทองก็ได้ เห็นไหมหวยมันออกคนละแบบแหละแค่เราวางทักษะ นะฮะยังมีดาวเดิมอีกนะแต่ดาวเดิมในที่นี้ไม่รู้จะหาจากไหนมาวางนะฮะ ถ้าดาวเดิมก็จะชี้ได้ ชัดเจนคุณเป็นอย่างนี้แหละคนอื่นเป็นยังไงเรื่องของเขาแต่คุณเป็นอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าดาวเดิมคือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดวัดตัวตัด ใครใส่หลวมใส่ครับเรื่องของเธอฉันใส่พอดี นี่แหละครับนี่แหละครับอันนี้เรียกว่า ถ้าเอาโจทย์ทั้งหมดมาจะชี้ว่าคุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้แต่อันเนี้ยมีแค่ดาวจรถ้าดาวจรอย่างเดียวผมว่าดีแต่ถ้าใส่ทักษะก็อาจจะมีร้ายอย่างที่ผมทำนาย ประมาณนี้ครับสำหรับลัคนาราศีมีน นะครับสวัสดีครับ